มาทางโทรศัพท์อีก
ที่หน้าเตาอะแหละตรงที่เราจะเปิดจุดแก๊สน่ะมันจะมีอยู่สองอันเห็นไหม
อ่าถึงถึงแล้วเขาสูงเราสูง
คุยกับพ่อพ่อก็ไม่รู้เรื่อง
เขาพ่อก็ไม่เคยใช้อะ
แล้วซื้อไปทำไมอ่ะ
เขาซื้อมาวานไปนครโถมมาเขาซื้อมาเขาเห็น
เราอยู่หน้าเราอยู่หน้าหน้าหน้าเตาอะ
เขา เขาเห็นเราใช้ที่ที่นู่นไง ที่ทับเบิกไอ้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 เจ้าใหญ่เข้ามาใช้อ่ะ
เออแล้วเวลามองหน้าเตา มันจะมีปุ่มอยู่แค่สองปุ่มปุ่มหนึ่งสำหรับจุดเล่นแก๊สอีกปุ่มหนึ่ง
อ๋อก็แบบนั้นก็ที่นอนนอน
กดลงไปใช่ไหม
เออ
ไอไอตัวปุ่มที่กดลงไปนะกดลงไปดิ
มันมีโอกาสจะตบทั้งนั้นอ่ะ ถ้ามันแบบ มันไม่นั่นอ่ะมันรั่วได้อะปากกระแทก
กดลงไปเลย
มันก็
ตัวมันโกงมันโกง
แล้วมันล็อกหรือยังมัน ล็อกยัง
ดูเพื่อนฝูงดิ
แล้วก็ลองจุดเตาเลยนะลองจุดเตาเลย
เป็นไงบ้างน่าสงสารไหม
ไฟฉายหมด
เออบรรยากาศข้างนอกฮะ มืดไปหน่อยมองไม่ค่อยเห็น
ใส่เข้าไป
กินดังกอดกอด
วันนี้มาอยู่กันหลายแต่คันนะสิบกว่าคันนะสองสองเจ้า
มันมีอาการอะไรนอน
เต็มเลย
ไหนนี่ไง กินกินดิ
คืออะไร
มัน
มันนาว
ไม่ได้เชิญไว้ย
แข็งนึงแล้วนะ
พม่าอยู่ฝั่งนู้นเลยฮะ เอ้ย แอบไปกินนมเป็นแถวเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
วันหลังต้องต้องมีการ
ก็แบบหลาน
เฮ้ย
หลานที่บ้านน่ะ ไปไปป้าดาวอ่ะ
อืมเข้าไปเต็นท์นะ <laughs> กินนมเป็นแถวเลย
ตาย
นัดนะแกง
จีน
ปีศาจ
ดูของเก่าดูไปแล้วบางที
ไม่รู้นี่ผมดูได้คู่สองคู่เองคู่สองคู่หลังเองแก้วตัวเองมียังอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ข้าวหวาน
เออแน่ไม่แน่ใช้คนแก่ชงเหล้าได้
แบ่งกันสิคะ แบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะชัดท่า
ก็ป๋าบอกว่าอย่าแดกเลย
เปลี่ยนช่องดูบอลเยอะ
มันโกหกกูนี่หว่า
ดูบอล
ไป ไป เออ ไปที่ไปเล่นบอลไปนะตามเล่นบอลอยู่
แม่เชื่อดิมันตีหงายแล้วตีเลิกหมดแล้วเดี๋ยวมันเป่าพวดไปแล้ว
ป้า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 
นี่ไง เฮ้ยฝนตกเลยเฮ้ย
อยู่แต่ข้างๆตรงกลางไม่
อ่า ตอนนี้ฮะ ข้าวกระทะเดียวสี่ห้าคนนะเนี่ยทำกันอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
อืม
เนี่ย
อืมอืม
อะไรอะ
มันยังไม่ร้อยกินได้
อืม
แป้งเลย
เฮ้ยอะไรสัญญาณ
ไก่
หมู
อะไรนะมีได้ไงวะ
โม
อะไรวะ
ของอะไร
ตอนดำ
ขาหมู
GSM
เฮ้ย แล้วของเด็กมานะของของข้าวเด็กไม่เหรอ
ลงนั่นแหละไม่ได้ไม่เป็นไรเด็กเมื่อกี้แล้ว
ไข่มีนะ ไม่ได้ใส่พริกมา
แล้วมีได้ไง
เออไข่มีไข่มี
ใส่น้ำปลาหน่อยวะ
นี่เลยครับนี่โอ้โห
พรุ่งนี้ต้องใส่น้ำปลาหน่อยจริง
หมอกฮะ
ข้าวหมาต้องใส่น้ำปลา
หมอกมาเลย
เด็กอยู่เลยก็มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าท้อง
หมอกฉุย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 เลยฮะ
มีไฟใช่ไหม
แต่ต้องตัวตรงนั้น
โอ้ยโยนโรยสูงเชียว
ตรงนี้อีตามาแกคุยนะดูตรงนี้ไอ้นั่น ไอ้ดีพร้อมอะ
นี่ข้างข้างล่างมืดหมดแล้ว
พร้อม
นี่ครับอ่าสายให้ดูอีกเที่ยวครับ
ไปนู้นเลยเกะกะ
หมอกฮะหมอกชัดๆเลยฮะนี่ดูดูฮะเป็นฝนมาเลยฮะ
ยกตามกูยังไม่อยากให้มันดับลอง
อืมเป็นไอมาเลยฮะ
ไปไปครับเอง
โอ้โหเริ่มเย็นนะเริ่มเย็น
นี่นี่
อืมคืนนี้เราก็นั่งกันอยู่ตรงนี้
เออเดี๋ยวมีประโยชน์นาน่ะ
อ้าวอ้าวถ่ายแล้ว ว่ามา ไอ้แฝดไอ้ห้อยโหน
นี่นี่สองตัวสองตัว
ไอ้ห้อยไอ้โหน
นี่นี่ไอ้ห้อยโหนเลยสองโตเลยสองโต
ต่อ
เอ่อตะโปด
ต่อต่อ
กระกระโจยยาวพืช
มันโจ้เพียวออกมาเลยในนั่นโจ้เพียวมันออกมาจากไอ้
นี่ครับ เริ่มมืดแล้วครับ เริ่มมืดนะชักมองอะไรไม่เห็นแล้วฮะ
เวลาดูเวลาด้วย
อ่า
นี่นี่นี่
เวลามีในนี้มันขึ้นเวลาอยู่แล้ว
อ๋อ
มีมีมี
เป็นไงเป็นไงประเทศไทยครับ
อื้อหือ
ราชบุรีครับ
อ่า เป็นไงฮะนี่
ราชบุรีครับตอนนี้
ฮะแค่แค่ราชบุรีเอง
ราชบุรีครับก็หนาวได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ดูเอาเองแล้วกัน
ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงภาคเหนือนะครับที่ราชบุรีครับ
ครับ ครับผม ครับผม
เดินต่อชดครับ
ครับ โอ้โหนี่
นี่
ดูที่หน้าเหมือนใคร